เคค่ะ เราเป็นภาพใหญ่ระดับ day ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ time frame เล็กในการหาจังหวะเล่นวันจันทร์นะคะ ก็ส่วนตัวว่ายังไถขึ้นได้อีก แต่ว่าส่วนตัวว่ามองว่าจะ sell ได้ไหม sell ต้องเข้าไวออกไว ส่วนย่อ buy ได้ไหม ย่อ buy ก็เดี๋ยวเราต้องมาหาจังหวะกันเนาะ เพราะว่าเขาขึ้นมาเยอะไง ยังไงนิสัยเขาอะค่ะ ถ้าเขาขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ย เขาจะไปต่อเขาต้องหาแรงขึ้นไปค่ะ แล้ว แล้วตรงเนี้ยค่ะ เขาเล่นเป็นรอบ sto แบบไม่แตะแล้วก็มีขึ้นอย่างรุนแรงใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้คือ เอ่อ เขาจะขึ้นมา test ชุดที่เขาหลุดลงมาชุดนี้ แล้วมันมีชุดหักคอชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ที่ว่าปุ๊บมองเป็น invert ก็ได้ เดี๋ยวเราลองวัด target ดูว่าเขาเล่นถึงถึงเป้าเขาหรือยังนะคะ ชุดหักคอของเขา ป้ายแรกก็ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ป้ายสองก็สองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่ เราก็จะได้ใต้ป้ายสองก็อยู่แถวนี้เนาะ หนึ่งเก้าสี่เก้าเนาะ แต่ว่ามันมันจะ break high ชุดนี้ไง ก็เลยกลัวพอร์ตเสียหาย ก็เลยเดี๋ยวเราลองวัดชุด เอช โฟร์ ชุดหัวขาขึ้นตรงนี้ที่เขายอดตื้นมาอีกทีนึง คือตัวเนี้ยน้องกลัวว่า ตรงเนี้ยเขาลงมาเป็นสามใหญ่เนาะ ถ้าคนเขาไล่ขึ้นเนาะ แล้วตรงเนี้ยเป็น A ตรงนี้เป็น B แล้วตรงเนี้ยเป็น C เป็นซิกแซกเพื่อจบขาสี่ แล้วถ้าเกิดขาสี่เขา rebound คือ ถ้าเป็นสี่จริงนะคะ ห้ามเบรกตรงนี้นะคะ เพราะนี่มันเป็นหัวหนึ่ง หัวสองแล้ว ถ้าเบรกตรงนี้เดี๋ยวมันผิดเงื่อนไข แต่จริงๆอ่ะเคยเคยเห็นคือห้ามเบรกตรงนี้ หนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่ว่าถ้ามันไปได้เขาไปได้ถึงตรงนี้คือไม่มี new low แล้วนะพี่ ก็คือกลับเลยกลับแรงเลย แล้วเป้าซิกแซกร้อยเปอร์เซ็นต์ของขา C อะค่ะ จะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง น้องก็เลยว่าโอเคให้หนึ่งเก้าสี่หนึ่งแล้วก็ เอส แอล ตรงนี้ไปเลย หนึ่งเก้าห้าสอง เพราะว่าคือขา C ซิกแซกอะมันไปได้ถึงไม่เกิน ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยจะมีชุดชุดนี้กับชุดนี้ใช่ไหมคะ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด กับ หนึ่งเก้าหกเก้า ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นจริง บางคนเขาไล่ wave เนาะ น้องไม่ไม่ขอเอ่ยใน wave เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น terminal อะค่ะ terminal หรือหรืออะไรนี่แหละจบ แล้วก็เวลาเวลาจบเขาจะ retest อย่างน้อย อย่างน้อยเลยเนี่ยที่ฐานเนี่ยตรงเนี้ย เป็นคลื่นของเขาที่เขาจบลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาลงจบเขาจะ retest ที่ฐานแล้วพี่ๆดูนะ พี่ๆดูนะเขาเขาทำเป็นเหมือน พี เอ ไหม พี เอ เนี่ยเนี่ยที่จะขึ้นต่อเคสที่หนึ่งนะคะ พี เอ ถ้าเกิดจะขึ้นต่อกับอีกอันหนึ่ง พี เอ ที่จะ ที่จะไม่ผ่านแล้วก็จะลงนี่เป็นตัว เอ็ม คิว เอ็น เพราะฉะนั้นจุดวัดใจอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะวันจันทร์ ถ้าเขายืนตรงนี้ได้เราเราจะกลับหน้าเล่นเป็นย่อ buy ก็ได้ แต่ว่าเราจะไม่ได้ย่อ buy เลย เรารอให้เขาเบรกก่อน ไปแถว หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แล้วเราไม่เข้านะคะ รอเลยค่ะ รอแถว สี่สิบ กว่าและ เอส แอล ตรงนี้เพื่อเอาของไปปิดข้างบนเพื่อเล่น target นี้ เป็น invert ใน time frame เอช โฟร์ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูกราฟดีกว่าพี่ๆ เพราะว่าเขาขึ้นน่ะ ไม่รู้ด้วยขึ้นเพราะข่าวหรืออะไรเนาะ ก็เลยมองว่ามันมันมันต้องเทรดด้วยความระมัดระวัง แล้วตอนนี้พี่ๆดูนะ เขาเล่นเป็นเหมือนฟอร์มกรอบเป็นรูป W เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนไหม เพราะฉะนั้นคิดว่าเขาขึ้นมาทำอย่างนี้แหละ แล้วก็ตัว Sto Sto อาจจะไม่ตาม แล้วเขาก็อาจจะลงต่อได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอ target แต่ว่าเป้าซิกแซกร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาอะอยู่ตรงนี้น้องก็เลยว่าโอเค ถ้าจะเล่นสวน sell ก็ cut ชัดเจนที่ ห้าสิบสอง ก็เอาเลย แล้วตรงถ้าเกิดเบรกเดี๋ยวเราค่อยไปวางแผนกันใหม่ว่าเขาอาจจะขึ้นไปได้ถึง ร้อยสามสิบแปดจุดสอง ก็คืออยู่ที่ หกสิบเก้า แล้วเราค่อยไปเอาของ ที่ หกเก้าแปดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาวางแผนกันใหม่ อันนี้เป็นเป็นเป็นหน้าเทรดไปก่อน เพราะว่า ถ้าให้สองเป้าสามเป้าแล้วบางท่านคิดว่าเออเดี๋ยวจะถัวเดี๋ยวจะอะไรมันเวลาลากลากเลยพี่ๆเห็นไหมว่าพุธที่ยี่สิบเจ็ดลงก็ลงเลย แล้วก็วันศุกร์ที่สิบสามขึ้นก็ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเอาเป็นเล่นในระยะสั้นแล้วก็เบรก เบรกเราบล็อกค้ำไปก่อน แล้วเราค่อยไปหาวิธีแก้งานใหม่ แล้วก็ส่วนจากหน้ารับ หน้ารับ เอช โฟร์ เนี่ย ยังไม่อยากให้รับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู เอช หนึ่ง ย่อยเพื่อหาจังหวะเข้า ถ้าจะรับเนี่ยน้องขอแค่ว่า ขอขอเห็น Sto เอช หนึ่ง ลงมาก่อน แบบนี้ แต่คิดว่า เอช หนึ่ง คงจะรับได้แถวตรงนี้ค่ะพี่ๆ แต่จริงๆมันก็ปลายคลื่นแล้วนะ ถ้าเกิดเขาเป็นคลื่นสี่จริงๆเนี่ย เวลาคลื่นสี่จบ ถ้าเป็นทรงจบอย่างนี้คือเขาจะลงมา retest ได้ที่แถวนี้เลยนะคะพี่ๆ แถวหนึ่งแปดสองกว่าเลย โอเค เดี๋ยวเรามาหาจังหวะกันใน time frame ย่อยเพื่อดูว่าจะมีจังหวะไหนเข้า ก็ถ้าเราจะเอานะคะ เอาของ ถ้าเราจะเอาของเนาะ เราดู เอ็ม สามสิบ นิดนึงว่าเขาเล่นถึงชุดขู่ไหม โอ้โห แบบ ชุดขู่เลยค่ะพี่ ก็โอเค เดี๋ยวให้อีกแนวหนึ่งเลยนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้วันจันทร์เทรดอย่างนี้ดีกว่า หน้า buy นี่ต้อง cut เลยนะคะ หน้า เอส แอล ก็ต้อง cut คือเนี่ยเขายืน ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ ตราบใดเขาไม่หลุด หนึ่งเก้าสองเจ็ด เป้าที่เขาจะไปก็คือแถวนี้เลยค่ะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบ เพราะฉะนั้นหมายความว่า เดี๋ยวน้องขอหานิดนึงว่าจะมีจังหวะตรงไหนกดได้ โอเค เดี๋ยวขอเป็นครึ่งแท่งนี้ โอเค ถามเอา สามสิบห้า กับ สี่สิบเอ็ด ขอขยับ พี พี นิดหนึ่ง เปลี่ยนแท่งดีกว่า โอเค หมายความว่าวันจันทร์นะคะ พี่ๆ คือถ้าเกิดเขาย่อไม่หลุดตรงนี้นะ ยี่สิบเจ็ด นะ พี่ๆรอ sell ตรงนี้เลย ความเสี่ยงของเราคือเบรกตรงนี้เราต้องยอมนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย น้องอะอยากให้ยอมที่ตรงนี้มากกว่า ขออนุญาตขยับไปเลยแล้วกัน ง่ายดี ตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวลากไกลแล้วเดี๋ยวมาวางแผนใหม่ <laughs> เอา สี่สิบสอง กับ สามสิบเจ็ด เบรก สี่สิบเจ็ด เลิกเลย ส่วนหน้า buy buy ตรงไหน buy เนี่ย ไม่ ไม่อยากให้ buy ข้อนี้ แต่คิดว่าตรงเนี้ย buy buy ปลอดภัยค่ะ คือ พี พี ชุดนี้เลย ให้ buy ที่ ถ้าตรงนี้ใช่ไหมคะ มันคัดไกลเหลือเกินพี่ๆเอ้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง ขออนุญาตดู time frame เอ็ม สิบห้า ย่อยหาจังหวะดีกว่า เพราะว่าโอ้แบบเขาขึ้นมารุนแรงเดี๋ยว คือ คือเคสเนี่ยนะคะ เคยเจอคือ เวลาถ้าเขาจะลงเขาลงลิฟต์เลย เดี๋ยวดู เอช วัน อ่า โอเค อย่างนี้ละกันค่ะ น้องให้อย่างนี้นะ ตราบใดไม่หลุดอย่างนี้นะ ไม่หลุด สองเจ็ด นะ ก็คิดว่าคงจะไปเป้า target บนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องจะให้น้ำหนักอย่างนี้ว่า buy ตรงนี้แหละ สิบสาม แล้วก็ สิบ เอส แอล ที่ ศูนย์ห้า ออกไปก่อน ถ้าหลุด ศูนย์ห้า นี่คือ มองว่าเขาสามารถพักได้ลึกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราวัดเป้าหัวขาลงชุดนี้ เอ่อ เป้าพัก ถ้าหลุดตรงนี้คือมองที่ หนึ่งแปดเก้าสอง นะคะ เส้นดำ แล้วก็ หัว พี พี ชุดนี้ก่อน หนึ่งแปดแปดห้า เอาตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ จังหวะในการ ถ้าเราจะเข้าเนี่ย ถ้าเราจะเข้าเนี่ย เราต้องเห็นสโตจิ้มอย่างนี้ก่อนนะคะ ถึงจะปลอดภัย ถ้าเกิดลงมาตรงเนี้ย คือเราเสี่ยงแล้วใน time frame ย่อย แต่ถ้าจะเข้า เอช วัน เนี่ย พี่ต้องเจอสโตกอดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวพอร์ตเสียหายนะคะ เพราะว่าปลายคลื่นเนี่ย ขา C ขา C คลื่นห้า พวกเนี้ยค่ะ เวลาปลายคลื่นเนี่ย เวลาเขาลงเขาลงแรงแล้วแบบเขาจบคลื่นเขาเป็นเขาการจบคลื่นของเขาเนี่ยคือ เขาไม่สนใจเลยนะคะ เวลาเขาจะลงเนี่ยแบบโอ้โหแบบใช้คำว่าร้องขอชีวิตก็ก็ไม่ลงค่ะพี่ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ให้เทรดด้วยความระมัดระวัง อันนี้ อันนี้คือเราเล่นสั้นนะคะในรายวัน เพราะว่าเราจะไม่เทรดด้วยความเสี่ยงนะคะ อย่างแบบ สอง สอง week ติดต่อกันวันพุธกับวันศุกร์ เว้นกันเนี่ย พี่ๆจะเห็นว่าพอพอตลาดเขาเอาอ่ะเขาเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากให้เทรดด้วยความระมัดระวัง อันนี้ก็จะเป็นคลิปเทรดสั้นรายวันนะคะ ภาพก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะคะ คืออันเนี้ยจังหวะ sell นี่คือเราสวนแล้วนะ แต่น้องคิดว่าจุด เอส แอล มันชัดก็คือเสี่ยงเอา ก็คือ เอส แอล เอา แล้วก็หาเป้าปิดไม่หลุด ยี่สิบเจ็ด คือเขาไปต่อแน่นอน ส่วนหน้า buy ตรงนี้ก็คือจังหวะเราเก็บสั้น อย่างเงี้ย ถ้าหลุด ศูนย์เก้า ต้องถอยลงมาตรงนี้ก่อน ก็โชคดีเป็นของพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ